สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังนะครับทางช่อง RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ เรื่องราววันนี้ครับที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนั้น เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งริมแม่น้ำปิงนะครับ เรื่องเล่านี้จะหลอนและน่ากลัวขนาดไหน ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเช่นเคยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำปิง เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีอายุยืนยาวกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว ผู้คนนั้นผูกพันกับแม่น้ำเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต พวกเขาพึ่งพาแม่น้ำในการทำมาหากิน ทั้งการหาปลา การเพาะปลูก และการคมนาคม แต่เหนือสิ่งอื่นใด แม่น้ำปิงนั้นยังเป็นเสมือนหัวใจและความเชื่อ และตำนานหลายเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมา ในช่วงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำปิงจะขยายกว้าง และไหลเชี่ยวกราก ปกคลุมไปด้วยสีน้ำตาลขุ่นของตะกอนดินจากยอดเขา ชาวบ้านนั้นจะมาระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ เพราะเคยมีเรื่องเล่าถึงผู้คนที่จมหายไปกับกระแสน้ำ ไม่ว่าจะด้วยอุบัติเหตุ หรือเพราะเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำ ต้องการผู้คนไปเป็นบริวาร ในยุคสมัยหนึ่งมีครอบครัวเล็กๆ ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกสาววัยเพียงสิบขวบ ชื่อว่าหนูนา หนูนานั้นเป็นเด็กขี้เล่นร่าเริง และรักการเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจ แม่ของหนูนานั้นชื่อว่าแม่นวล มักจะเตือนลูกสาวอยู่เสมอว่า อย่าออกไปเล่นน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก เพราะมันอันตรายและสายน้ำที่เชี่ยวกรากนั้นอาจจะพัดพาไปได้ หนูนาลูก อย่าเพิ่งไปเล่นน้ำเลยนะลูก แม่น้ำตอนนี้มันแรงมาก เดี๋ยวจะอันตราย แม่นวลจะพูดด้วยความเป็นห่วงหนูนาอยู่เสมอ แต่ด้วยความซนตามประสาเด็ก หนูนาก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังนัก วันหนึ่งขณะที่แม่นวลนั้นกำลังง่วนอยู่กับการทอผ้า หนูนาก็แอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆที่ท่าเรือเก่าหลังบ้าน กระแสน้ำในวันนั้นแรงกว่าปกติ หนูนาเล่นเพลินจนลืมตัว ว่ายออกไปไกลจากฝั่งและไกลจากเพื่อนๆ เพื่อนๆพยายามตะโกนเรียก แต่เสียงของพวกเขากลับถูกกลืนหายไปกับเสียงของสายน้ำ หนูนาถูกกระแสน้ำพัดพาไปอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องของหนูนานั้นจางหายไปในพริบตาเดียว เพื่อนๆรีบวิ่งไปบอกแม่นวลด้วยความตื่นตระหนก แม่นวลนั้นพอรู้ข่าวถึงกับเข่าอ่อน เธอวิ่งไปที่ท่าน้ำด้วยหัวใจที่แทบจะหยุดเต้น ภาพที่เห็นคือน้ำวนขนาดใหญ่ ที่หมุนวนอยู่ตรงกลางแม่น้ำ ราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง แม่นวลตะโกนเรียกชื่อหนูนาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ มีแต่เพียงความว่างเปล่าและความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว ชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาหนูนาทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่พบร่างของหนูนาเลย แม่นวลเสียใจมาก เธอไม่กินไม่นอนเฝ้ารอหนูนาอยู่ที่ริมแม่น้ำทุกวันทุกคืน เธอเชื่อว่าลูกสาวของเธอนั้นยังไม่ตาย ยังคงรอให้เธอมารับกลับบ้าน ทุกๆคืนเมื่อแสงจันทร์ส่องต้องผิวน้ำ แม่นวลจะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆลอยมาตามลม ราวกับเสียงของหนูนาที่กำลังเรียกหาเธอ บางครั้งเธอก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวูบไหวอยู่ใต้น้ำ ราวกับร่างของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังแหวกว่าย แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ๆ เงานั้นก็หายวับไป ชาวบ้านนั้นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของแม่นวล ว่าเธอเริ่มซูบผอมลงเรื่อยๆ ดวงตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโหยหา พวกเขาพยายามปลอบใจ แต่แม่นวลนั้นก็ไม่ยอมรับความจริง เธอยังคงเชื่อว่าลูกของเธอนั้นจะกลับมา ทุกๆวันเธอจะทำขนมที่หนูนาชอบไปวางไว้ที่ท่าน้ำ พร้อมกับเรียกชื่อหนูนาด้วยเสียงอันแผ่วเบา เวลาผ่านไปหลายเดือน เรื่องราวของหนูนานั้นเริ่มกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน โดยผู้คนนั้นเชื่อว่า วิญญาณของเด็กหญิงสาวนั้นยังคงสิงสถิตอยู่ในแม่น้ำปิง คอยตามหลอกหลอนผู้คนที่ออกไปเล่นน้ำยามค่ำคืน เสียงร้องไห้แผ่วๆที่ลอยมาตามลมในยามดึกสงัดนั้น ถูกเรียกว่า เสียงร่ำไห้ของหนูนา และชาวบ้านเชื่อว่าถ้าใครได้ยินเสียงนั้น จะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง ในเวลาต่อมามีคนงานก่อสร้างสร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิงมาตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆพวกเขานั้นไม่เชื่อเรื่องผีสางใดๆและมักจะออกไปหาปลาในยามค่ำคืนกันอยู่บ่อยครั้ง มีอยู่คืนหนึ่ง คนงานที่ชื่อว่าสมชายนั้นออกไปตกปลาเพียงลำพัง เขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆลอยมาตามลม เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของเด็กผู้หญิง สมชายนั้นคิดว่าเขาอาจจะหูฝาดไปเอง แต่ปรากฏว่าเสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนได้ยินชัดเจน ตอนนี้สมชายเริ่มรู้สึกขนลุกแล้ว ทันใดนั้นเองเขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เงานั้นสูงประมาณเด็กผู้หญิง มีผมยาวเปียกปอนและดวงตาที่แดงก่ำ สมชายตกใจมากเขาพยายามพายเรือเข้าฝั่ง และเตรียมวิ่งหนี แต่ปรากฏว่าขาทั้งสองข้างของเขานั้นกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เงานั้นลอยเข้ามาใกล้สมชายเรื่อยๆพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่โหยหวน จนสมชายรู้สึกปวดแก้วหู สมชายหลับตาปีพยายามรวมสติทั้งหมดที่มีแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้แต่ความมืดและความหนาวเหน็บ สมชายนั้นรีบวิ่งกลับแคมป์ด้วยความกลัวสุดขีด เล่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาให้กับเพื่อนๆฟัง แต่เพื่อนๆนั้นกลับไม่เชื่อเขาแถมยังหัวเราะเยาะอีกด้วย หลังจากคืนนั้นสมชายก็เริ่มป่วยเป็นไข้สูงเพ้อคลั่งแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง เขาเอาแต่พึมพำเรื่องของเสียงร้องไห้และเงาร่างเด็กผู้หญิงที่ลอยอยู่เหนือน้ำ เพื่อนๆเริ่มรู้สึกไม่สบายใจพาเขาไปหาหมอ แต่หมอก็ยังคงหาสาเหตุของอาการป่วยของสมชายไม่ได้ ชาวบ้านนั้นรู้เรื่องจึงเล่าเรื่องของหนูนาให้คนงานฟังแล้วก็แนะนำให้เหล่าคนงานนั้นทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางและวิญญาณของหนูนาเพื่อให้สมชายนั้นหายป่วย เมื่อทำตามแล้วปรากฏว่าอาการของสมชายนั้นก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ และก็หายเป็นปกติในไม่กี่วันเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาคนงานก่อสร้างสะพานนั้นก็ไม่กล้าออกไปหาปลาในแม่น้ำยามค่ำคืนอีกเลย และพวกเขาก็เลิกหัวเราะเยาะเรื่องราวของหนูนา เรื่องราวของเด็กน้อยถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านจนกลายเป็นตำนานประจำท้องถิ่น ทุกวันนี้ ถ้าคุณไปที่หมู่บ้านนั้นยามค่ำคืนคุณอาจจะได้ยินเสียงร้องไห้ลอยมาตามแม่น้ำ ซึ่งเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงเล่าตามตำนานก็ได้นะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้กับเรื่องเล่ามีอยู่ว่าครับ ในตอนหน้าครับรายการของเรานั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกก็ติดตามกันได้แล้วก็อยากจะรับฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะ รับฟังแนวไหนเนี่ยนะฮะก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปรายการได้นะครับพวกเราก็ยินดีรับฟังนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีทุกท่านครับ